สบายดีพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็มาต่อจากคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิมา
กินผักขี้เหล็ก
เด็ดผักขี้เหล็กพี่น้อง เด็ดเอาแต่ใบอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ
สิต้ม
โอ้ย ไก่ก็ได้ ไก่แม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้องแจ๊บๆ อยู่
แกงยังไม่แกงเหรอ กระดูกหมู
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่หลาย เบิ่งดูพี่น้อง
ปิดแล้ว
ปาด ปิดแล้ว สวดกระซามจูพูน โพดโพ สามครอบครัวพี่น้องเอ้ย สิได้กินนำกัน เฮ็ดน้อยก็บ่ได้ น้อยก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
ครอบครัวใหญ่บ่
ผู้ไปแหย่มดแดงก็ไปแหละพี่น้องเอ้ย แหย่ไข่มดแดงมาแกงใส่ มันจั่งแซ่บเนาะ
ไปสิเมือของเฮาอยู่ไผเฮือน
โอเค บาดนี้แล้วแล้วพี่น้อง บาดนี้เฮาก็สิเอาไปล้างเนาะพี่น้อง เอาไปล้างแล้วก็เอาไปต้มเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ต้มมันจืดจั่งแกง ไปกินแลงเด้อ
ซามบักใหญ่ ไป ไปล้างบัดนี้ ตอนนี้สาวนางก็ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่หม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พุ้นนะพี่น้อง หม้อเฮาก็ป๊าด หม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้นนะ เฮาก็สิไปค้างใส่เตา จ๊ะเอ๋น้องมนต์ มุมเมาแท้เนาะ เอ้ย นี่ โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ท่าลุ้นบาดต้มสุกแล้วก็สิแกงบัดนี้พี่น้อง หลังจากที่เราต้มแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิมาคั้นจั่งซี้เลยได้พี่น้อง คั้นแล้วก็สิตำเนียนใส่กันกับข้าวเบือเนาะพี่น้องที่เราตำแล้วเดะนะ ข้าวเบือเราก็ตำแล้วผสมน้ำเรียบร้อย
โอ้ก็จะน้ำก่อน
แม่น้องมนต์เพิ่นก็กำลังคั้นเนาะพี่น้อง
คั้นน้ำขมมันออก
เพื่อบ่ให้มันขมแรงเนาะพี่น้องเนาะ ปั้นน้ำขมเพิ่นออกก่อน ล้างดีอยู่แม่น้องมนต์มือนะ
หลายดี
<laughs>
โดย ล้างดีอยู่ ล้างดีอยู่จ้า
แกงเบิดบ่
แกงเบิดแต่ว่า
แกงเบิดแล้วเนาะ
หลายคนเพื่อสิแบ่งใต้แบ่งเหนือแบ่งกลางอีก <laughs> หลายหม้องแบ่งแท้ๆเนาะพี่น้องเนาะ
ปั่นน้ำขมเนาะแล้วก็ตำแกง เนียนใส่อันนี้บ่มันที่มันสิตก
นี่เด้พี่น้อง <laughs> คว่ำลงนี่บ่ได้กินเด้อนี่เนาะ
เนียนใส่กับกระเบือ
นี่เด้เครื่องใส่เรากับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกระดูกหมูเนาะ กระดูกอีหลีหลอได้พี่น้อง <laughs> แทบสิบ่มีซี้นหลงเหลืออยู่เลย เหลือเอ็นหลงเหลือน้อยหนึ่ง โอ้ย แล้วก็นี่ ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง
ขี้เหล็กเฮา
เด้นี่ แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงแซ่บเด้พี่น้อง เด้อพี่น้อง มาถ่ากินแกงผักขี้เหล็กนำสะนางเด้อ หลังจากที่เราตำแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิมาเอาเครื่องลงรวมกันเลยเนาะพี่น้อง ก็สิใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่กระดูกหมูเนาะ ลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิทำการปรุงเนาะพี่น้อง เราค้างมาให้ฟดจักหน่อยละ ก็สิปรุงใส่ปลาแดกเนาะพี่น้อง
ครับ
ใส่ปลาแดกก่อนเด้อพี่น้อง ตองน้ำปลาแดกก่อนจักหน่อย น้ำปลาแดกก็ใส่เป็นถ้วยพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
หลายเด้
หลายเนาะเต็มหม้อบักใหญ่ หน้าตาเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย ก็สิใส่ชูรสลงไปเนาะ ชูรสเราก็สิหลายเติบอยู่ โอ้โห
แต่หลายเสพหลายบ่ ผงนัวใส่หลายๆก็นัว
นัวเกินหลายก็บ่ดีเดะ
พอแล้วมั้ง
ใส่ส่ำพอดีแซ่บเนาะพี่น้องใส่หลายหลายก็หวานโพดก็บ่แซ่บ หลังจากเราใส่ปลาแดกแล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเนาะพี่น้องใส่ผัก ผักเราก็สิมีใบผักบั่วหรือว่าใบต้นหอมเนาะพี่น้องแล้วก็สิมีผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเนาะพี่น้องเนาะ
ตู่ ผักนางตู่
ใส่ลงไปเลยพี่น้อง หลังจากใส่ผักแล้วเราก็ชิมรสชาติถ้าโอเคแล้วก็ถือว่ารับประทานได้เลยเนาะพี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟ
หม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมากินแกงขี้เหล็กนำสาวนางเด้อ
หอมหอม
สาวนางเฮ็ดเองเลยนี่พี่น้องแม้แต่ไปปีนเอาอยู่ต้นยังไปปีนเองพี่น้องเอ้ยแกงเองอีกต่างหากซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง
แม่ว่าหัวเห็นหูว่าที่อุ้ยเขาอยากหัวแม่ป้ายัง
ทำแนวอยู่แนวกินนี่แหละ
ขาดหยัง
ลูกกูอยากกินข้าวก็ยังบ่ได้กินว่าลอย
พอแล้ว
กินข้าวนะ
ครบรสเลยพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเหนียวนะลูกเนาะ
ข้าวเหนียวก็ได้
กินข้าวเหนียวกันยัง
ข้าวเหนียวกับ
แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยครบรสแล้ว
ไข่กระเบิด
พร้อมเสิร์ฟแล้วบ่
นัวแล้ว
ก็แกงกินเล็กนะลูก
โอ้มันคม
โอเคเรียบร้อย
ขมๆจักหน่อยบ่
ยังอยู่
โอเคพี่น้อง
เรียบร้อยบัดนี้พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ปาโถหม้อบักใหญ่พุ่นน่ะ
กระดูกหม
เป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง
ู ไข่มดแดง
<coughs> โอ๊ยสาวนางก็อยากไอ
ไอทวนๆ
<coughs> มาเด้อพี่น้องเด้อมากินแกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องฝีมือสาวนางแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮ็ดแล้วก็พี่น้องถ้วยซ้อนร้อนอยู่
บ่พอเด้อถ้วยยังสิมีถุงอีกเด้
<laughs> ประเด็นที่ว่าเฮ็ดจนเต็มหม้อบักใหญ่ก็พี่น้องเอ้ยหลายทางแบ่งเนาะเฮ็ดเผื่อกันหลายคน
ร้อยมากพี่ลูกมั้ง
อันนี้เราสิตักไว้กินเองเนาะพี่น้องอันนี้สิแบ่งไปให้ป้าเนาะป้าข้างบ้าน <laughs> เว้าแล้วป้าข้างบ้านว่าแม่นเขาเจ้าเว้ากันน่ะนะ <laughs>
แกงเป็นยากินข้างนอกหลาย
เบิ่งดูพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องมนต์ก็กำลังสิห่อเลยพี่น้องเอ้ย สิเอาจักถุงแม่น้องมนต์
สอง
สอง
เบิ้ลเบิ้ล
โอ้ย
มันคุ้มค่าไปเอานะ กินลายมือ
เบิ้ลสองแม่น้องมนต์ว่ะ บกเลยเด้พี่น้อง หม้อเฮาก็บกเลยตอนนี้ <laughs> แม่น้องมนต์จัดไปเลยสองถุง เรียบร้อยพี่น้อง แม่น้องมนต์ก็ได้ไปแล้วสองห่อ คือบ่เบิ้ลสามโลดแม่น้องมนต์
<laughs>
เอาให้คุ้มเลย โอเคเนาะพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำสาวนางเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สาวนางก็สิขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง สุขสบายดีเบิดทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี